ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by แอนโทนีฮัสสันสไตล์ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะชมช็อตจู๊ดเบลสปีดแซงเรียกจุดโทษให้กับทีมชาติไทยก่อนที่จะลุกขึ้นมายิงเองเมื่องานนี้จังหวะดังกล่าวจู๊ดสุนซับเบลประเดิมเกมแรกในสีเสื้อทีมชาติไทยซึ่งจู๊ดเบลเองนั้นแผงฤทธิ์ทันทีสปีดวิ่งแซงกองหลังสิงคโปร์เรียกจุดโทษให้กับทีมชาติไทยในนาทีที่ 90+5 ก่อนที่จู๊ดเบลจะลุกขึ้นมารับมาที่ยิงจุดโทษเองแต่ว่าน่าเสียดายที่ยิงไปติดเซฟของนายด่านสิงคโปร์ซะอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นคงจะมีสกอร์ขึ้นนำ4-2 ในครั้งนี้ในการจบเกมในครั้งนี้ก็เป็นได้สำหรับทีมชาติไทยโปรแกรมนัดต่อไปของแอนโทนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมจะนำทีมชี้ชะตาเอเชียบุกเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่ 193 ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดี matchday ที่ 5 ณ โคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาในวันที่ 18 พฤศจิกายนเวลา 7:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยก็ถือว่างานนี้น่าเสียดายนะฮะจะทำสกอร์ได้แล้วเจ้าหนูจูสุนซับเบลแต่กลับกลายเป็นว่าทางด้านของนายทวารของสิงคโปร์นั่นรับซะได้ซะอย่างนั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์แอนโทนีฮัดสันกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะฮัดสันประเดิมนัดแรกงานนี้ แต่ละประตูอย่างโหดพาทีมชาติไทยเชือดสิงคโปร์ของจริงเมื่อศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 13 พฤศจิกายน เมื่อเวลา 19:30 น.ณ สนามธรรมศาสตร์รังสิตเกมนี้ถือเป็นการประเดิมคุมทีมอย่างเป็นทางการของแอนโทนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้อย่างสนุกด้วยสกอร์ 3-2 โดยเริ่มเกมทีมชาติไทยครองบอลและก็บุกใส่ตั้งแต่ต้นนาทีที่ 14 ไทยได้ประตูขึ้นนำก่อน 1-0 จากลูกยิงไกลสุดสวยของสารัชอยู่เย็นแต่เพียงแค่2นาทีต่อมาสิงคโปร์ก็มาได้ประตูตามตีเสมอเป็น 1-1 ทำให้จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ดังกล่าวครึ่งหลังแอนโทนีฮัดสันปรับแผนส่งสุพนัทบริรัตน์แทนที่นิโคลัสวิเกลสันและก็เสกสรรราตรีลงแทนที่เบนจามินเจมส์เดวิสเพื่อเพิ่มความดุดันในเกมรุกและก็ได้ผลทันตาเมื่อธีราทรบุญมาทันยิงประตูสุดสวยให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ 2-1 นาทีที่ 46 จากนั้นเพียงแค่7นาทีเสกสรรราตรีก็ถูกเปลี่ยนลงมายิงประตูนำห่างไปเป็น 3-1 นาทีที่ 53 ก่อนที่สิงคโปร์จะได้มาเป็น 3-2 นาทีที่ 2 ต่อมาที่ 63 แฟนบอลชาวไทยได้เห็นดาวรุ่งดวงใหม่จู๊ด ขุมทรัพย์เบล ลงสนามรับใช้ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก ภายใต้การคุมทีมของฮัดสัน จนถึงช่วงเวลาที่ 90+5 จู๊ดเบลเรียกจุดโทษ แต่ว่าน่าเสียดาย จู๊ดเบลยิงประตูไปติดเซฟซะอย่างนั้น เกมนี้ถือเป็นการเริ่มต้นที่น่าพอใจของกุนซือชาวอังกฤษ หลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ แทนที่มาสดาอิชิอิโดยทีมสามารถคว้าชัยได้ในการประเดิมคุมทีมนัดแรก พร้อมแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุก และความดุดันตลอดทั้งเกมสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปที่ทีมชาติไทย เตรียมจะบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกา ทีมอันดับที่ 193 ของโลกศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์ที่ 5 ในงานนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน ณ สนามโคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียม กรุงโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา เวลา 17:15 น.ตามเวลาของประเทศไทย โดยการแข่งขันในครั้งนี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ช่อง 32 True Vision Now และก็ YouTube BG Sport ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้กันด้วยนะครับ โอ้เรียกว่างานนี้สุดยอดจริงนะฮะ นัดแรกของแอนโทนีฮัดสันเรียกว่ายิงกระจุยจริงๆ แต่ก็ต้องไปแก้กับเกมแนวรับของเราหน่อยว่ารู้สึกว่าจะรั่วง่ายเหมือนกันนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อดาริการับยังคงมีข้อผิดพลาด หลังช่วยฟุตซอลหญิงไทยชนะนิวซีแลนด์ไปได้ ซึ่งหน้าเป้าฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชี้ภาพรวม ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายในการเก็บ 3 แต้มแรก รับยังคงมีข้อผิดพลาดเยอะพอสมควร ซึ่งดาริกาเพียรไพรุณเผยหลังเกมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ประเดิม SAT Women Futsal Championship Thailand 2025 นัดแรกเอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้ 3-2 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยดาริกาได้เปิดเผยบอกว่าภาพรวมว่าทำได้ตามเป้าหมายในการเก็บ 3 แต้ม แต่ก็ยังคงมีข้อผิดพลาดเยอะพอสมควร การจบสกอร์ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก มีโอกาสเยอะ แต่ว่าประนั้นใช้โอกาสเปลืองเกินไป ก็ดีใจที่ยิงประตูได้ และก็ช่วยทีมได้รับชัยชนะในครั้งนี้ด้วย จุดที่คิดว่าทำได้ดีก็คือทุกคนนั้นช่วยกันวิ่งไล่นะ เกมต่อไปกับบราซิลเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ ถือว่าบราซิลเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว เราก็ต้องกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดของเรา ยังคงมีเวลาอยู่นะคะ ดาริกาได้กล่าวสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย จะทำการแข่งขัน SAT Women Futsal Championship Thailand 2025 นัดที่ 2 พบกับบราซิล ทีมอันดับ 1 ของโลก ที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชในวันที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องแอปพลิเคชัน True Vision Now นะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่องานนี้ชาลอตเดินทางกลับออสเตรเลียหลังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งงานนี้น้องชาลอตสิทธิประสงค์แอลสราดีนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเดินทางกลับประเทศออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยหลังเข้ารับการผ่าตัดรักษาและก็ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าโดยน้องชาลอตเองได้รับอาการบาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าจากการรับใช้ทัพชบาแก้ว U17 ปีเกมถล่มเนปาลไป 12-0 ศึกฟุตบอลหญิง U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดชลบุรีทำให้เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดหรือว่า ACL เชียจำต้องพักรักษาตัวและก็ฟื้นฟูร่างกายระยะเวลานานถึง 6-8 เดือนส่วนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย U17 ปีคว้าแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกฟุตบอลหญิง U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่ประเทศจีนและวันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมสำหรับผลงานของชาลอต สิทธิประสงค์แอลสลาลีกับทีมชาติไทยชุด U17 ปีในรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชีย 2026 ลงเล่นทั้งสิ้น 2 นัดยิงไปถึง 4 ประตูเลยนะเรียกว่างานนี้ก็เรียกว่าดาวรุ่งอีกหนึ่งดวงดาวดวงใหม่ของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับยังไงก็ขอให้น้องหายไวๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโจ้ห้าหลาเอ่ยปากชวนฉันทวัฒน์ติวเข้มหลังจากที่ถูกใจฟอร์มน้องมันซะเหลือเกินอดีตหัวหอกช้างศึกถูกใจฟอร์มเจ้าหนูผู้ทำประตูให้กับนกใหญ่พิฆาตจูเนียร์ในศึกฟุตบอล7สีโดยสรายุทธชัยคำดีที่อดีตกองหน้าของทีมชาติไทยโพสต์ชวนฉันทวัฒน์กาติฟนักเตะของทีมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอล นักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7 HD 2025 โดยที่โจ้ห้าหลาได้เปิดเผยบอกว่าทำไมผมชอบเบอร์ 11 ชัยนาทจังน้องเขาชื่ออะไรนะไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นใครยินดีที่จะติวเพิ่มให้ส่วนตัวนะไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยแต่ก็ต้องถามอีกนะว่าน้องเขาอยากจะมาฝึกสอน ฝึกกับทางด้านของโค้ชโจหรือเปล่าไหมซ้อมบ่อยๆทำให้ชินแล้วจะเก่งเองสำหรับชันทวัฒน์กาติบเนี่ยเป็นผู้ทำประตูชัยนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7 HD ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทเอาชนะโรงเรียนหมอนทองวิทยาไปด้วยสกอร์ 2-1 ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้นะผมเด็กคนนี้ดูแล้วเนี่ยมีอนาคตที่ดีอย่างแน่นอนถ้าได้ปลูกฝังและก็ได้ขับเคี่ยวจากคณะของโค้ชที่ดี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้โค้ชโย่งเตือนเหล่าแข้งดังหมอนทองวิทยา หลังจากที่สร้างปรากฏการณ์เขย่าวงการลูกหนังเมืองไทยโดยงานนี้นครทางฝั่งควันหลงหลังจากที่หมอนทองวิทยาภายใต้การนำทีมของอาจารย์สกล เกลี้ยงประเสริฐนำทัพโดยวิตินยาบานน้ำเปรี้ยวหรือว่าเตวรากรช่างเขียนดีสร้างปรากฏการณ์รถขนฝันเขย่าวงการลูกหนังไทยทำกระแสแฟนบอลไทยสุดฟีเวอร์ที่สนามสุพัชราไสยชนิดที่สนามแตกคนดูทะลักเข้าไปชมล้นสนาม ก่อนจะคว้ารองแชมป์ฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 HD ได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ล่าสุดนั้นโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย และก็กุนซือทีมราชบุรี FC ก็ได้ฝากข้อคิดถึงเหล่านักเตะหมอนทองวิทยาโดยกล่าวเตือนน้องๆหมอนทองวิทยาว่าอย่าให้ความสนใจกับโซเชียลมีเดียมากจนเกินไปสำคัญตรงนี้ที่คือโซเชียลดูได้บ้างแต่อย่าไปยุ่งกับมันเยอะคนเราจะมีจุดขึ้นแล้วก็ลงดูให้เพื่อจะใช้ชีวิตก็พอแล้วโค้ชโย่งได้กล่าวคำเตือนของโค้ชโย่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองจากผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้เลยนะและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ